ทุกคนนี่คือแม่ของเราเองค่ะ เราจะบอกว่าเราคลั่งรักแม่เรามากเลยนะ เพราะว่าแม่เราน่ารักหน้าเด็กมากเลย แล้วเราก็ชอบหยอกแม่เราแบบนี้
Look โอ้โหมีการไปกินจุ
เหลืออะไรไหมคะ เธอนี่คือแม่ฉัน อุ๊ย อุ๊ยน่ารักมากเลยอะหลงรักแม่ตัวเองอุ๊ยเอ็นดู
เวลาหัวเราะนะคะ ก็จะชอบเอามือมาปิดหน้าแบบทั้งหน้าแบบนี้เลย และความน่ารักของแม่เรานะคะ เราไปแอบถ่ายมาแล้วว่าเคล็ดลับนางฟ้าของแม่คืออะไร นี่เลยท่าแม่นางเสือโคร่งเสือดาวนะคะ ตบมือแปะแปะแปะนี่เป็นท่าที่แบบ ไม่เคยเห็นเหมือนกันแต่อาจจะมีแหละเป็นเคล็ดลับนางฟ้าที่ทุกคนสามารถทำตามได้ยกเว้นเรานะคะเพราะเราเขิน <laughs>
A few moments later.
นี่นะคะคือตอนที่รู้ว่าโดนแอบถ่ายความลับค่ะทุกคน แต่ความงามไม่ได้มาง่ายๆนะคะ ต้องต่อที่ <laughs> บันไดค่ะ ย้ำว่าบริเวณบันไดนะคะ เพราะอาจจะเป็นความลับที่แบบ สวยจริง